ใครอยู่ข้างล่างอะชาฮะ <laughs> ใครอยู่ข้างล่าง ใครอยู่ข้างล่าง <laughs> อย่าทำน้องแรงนะ เล่นดีๆนะครับ เล่นกับน้องดีๆนะลูกนะ ตัวเล็กนะคะ ส้มๆ เล่นดีๆนะ เฮ้ยทำไมขนปุยขนาดนี้เนี่ยฮะน้ำชา ขนปุยจังเลยลูกฮะ <laughs> ดูขน ดูแขนดูขา ใหญ่ไปหมดเลยมันใหญ่ไปหมดเลย ไม่เอามะลิไม่เอา <laughs> กัดแม่ เอาไม่มีใครอยู่ข้างล่างเลยเนี่ย ขึ้นมาข้างบนหมดเนี่ยฮะ ไม่มีใครอยู่ข้างล่างเลยมะลิไม่เอาลูก เอาลีโอ โอหลบก่อนลูก โอจะเล่นด้วยเหรอลูกฮะ มะลิเอ้า อะไรเนี่ยหนู อะไรของหนูเนี่ย ไม่งับแม่ เอาไม่เอาไม่หมั่นเขี้ยว เอาแล้ว อะไรของหนูเนี่ย โอ้ยไม่ถ่ายแล้ว ไม่ถ่ายแล้วมองไม่เห็นเนี่ยตัวดำปิดปีเลยเนี่ย พี่โอเนี่ย ฮะ ไปแล้ว อุ้ย